ไหว้พระภูมิเจ้าที่มาครึ่งชีวิตแล้ว แต่ก็ไม่เห็นพระภูมิเจ้าที่ลุกมาสอนลุกมาบอกลุกมาว่ามาด่าสักที แล้วไหว้ไปเพื่ออะไร อันนี้แหละ นี่แหละมันจะมีปัญหาตรงนี้แหละโยมนะ คนเราเนี่ยถ้าเรามองโลกสวยจนเกินไปแบบนี้อันตรายอันตรายต่ออะไรจริยธรรม อันตรายต่อศีลธรรม อันตรายต่อคุณธรรมอย่างแน่นอน ถ้าคนเราไม่มีความสำนึกถึง พระคุณของผู้ใดผู้หนึ่ง คนเรามันจะอยู่กันอย่างไรนะคุณโยม ไปไหว้พระภูมิเจ้าที่ไปกราบปู่ย่าตายายโดยหวังว่า ท่านเหล่านั้นมาสอนคิดดูคิดได้อย่างไร เราไม่รู้หรือว่าท่านเป็นบุคคล ประเภทไหนอย่างไร ถ้าท่านหวังว่าให้พวกเขาเหล่านั้นลุกมาสอนเรา ท่านคิดผิดแล้วหรืออาจจะคิดถูกของท่านก็ได้นะแต่ในแนวคิดของผมว่าชีวิตนี้หรือชีวิตหน้าหรือชีวิตไหนๆก็ตาม ก็คงจะไม่ได้ประสบความสำเร็จเกี่ยวกับเรื่องการกราบนั่นแหละครับนะ อ่าดังนั้น ถ้าเรา มีแนวคิดแบบนี้มันจะอันตรายต่อความเป็นอยู่ของมนุษย์เรามนุษย์เราอยู่ได้เพราะศีลธรรมคุณธรรมจริยธรรม เป็นบรรทัดฐานเป็นพื้นฐานเป็น สิ่งที่เกื้อหนุน ทำให้มนุษย์เรามีความเมตตามีความกรุณามีความกตัญญูกตเวทิตามีจิตใจนอบ อ้อมอารีซึ่งกันและกันแล้วถ้าทุกท่านมองโลกในลักษณะแบบนี้ ถามว่าชีวิตของท่านจะเป็นอย่างไร พระศาสดาของเราพระองค์ก็ได้ตรัสไว้เกี่ยวกับเรื่องปูชาจะปูชนียนัง บู บูชากับบุคคลที่ควรบูชา พระภูมิเจ้าที่ปู่ย่าตายาย ท่านเป็นเทวดาสำหรับเรา เป็นผู้มีพระคุณสำหรับเรา แล้วถ้าเราไม่ให้บูชาถ้าเราไม่บูชาแล้วจะไปบูชาใคร ความหวังตรงนี้ไม่ได้หวังว่าให้ท่านมา เอาเงินเอาทองมาให้เรา หรือจะให้ท่านมาสอนเราเหมือนที่ทุกท่านคิด แต่สิ่งที่เราทำเพื่อเกื้อหนุน สภาพจิตของเราให้สูงขึ้น มานะบวกกับอุสะคือมนุษย์ที่มีใจสูง สูงและสูงด้วยอะไรสูงด้วยคุณธรรมศีลธรรมจริยธรรม ถ้าเราไม่มีแล้วมันจะสูงอย่างไร ดังนั้นเราต้องสูงเนี่ยโดยความรู้ รู้สูงรู้ต่ำรู้ดำรู้ขาวรู้ ประโยชน์และไม่ใช่ประโยชน์รู้คนและไม่ใช่คนนั่นเอง และถ้าเราไม่ยอมรับสิ่งเหล่านี้เป็นบุคคลที่มีประคุณต่อเราแล้วเราจะไปยอมยอมรับใคร อันนี้เป็นธรรมะแบบพื้นพื้นขั้นพื้นฐานของสัตว์โลกที่ควรรู้ควรมีควรประพฤติปฏิบัติให้สม่ำเสมอ พระศาสดาของเราพระองค์ก็ได้ตรัสหน้าที่ของบทข้อที่ห้าที่เราเรียกกันว่า ทักขิณังอนุปทัสสามิ เมื่อผู้มีพระคุณล่วงลับไปแล้วเราควร ทำทักษิณาทานเพื่ออุทิศให้ แต่คำ ว่าอุทิศไปนั้นจะได้รับหรือไม่ได้รับพระพุทธองค์ทรง ชี้ว่าเหมือนกับเราจับขี้เถ้าหนึ่งกำมือแล้ว กว้างไปสู้ลมขี้เถ้าจะซาดไปทางไหน บุญ ผลบุญของเราก็จะสะท้อนย้อนกลับไปอย่างนั้นเช่นเดียวกัน แต่สิ่งที่เรากำลังพูดนี้อยากจะบอกว่าทักขิณานุปทาสามิเป็นหน้าที่ของลูกของหลานที่จะต้องทำทักษิณาทานเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลเหล่านั้นไปให้ปู่ย่าตายายที่ล่วงลับไปแล้ว อย่างนั้นก็แสดงว่าปู่ย่าตายายของเราที่ล่วงลับไปแล้วเนี่ย ถึงแม้ว่าท่านเสียชีวิตแล้วก็ตาม แต่จะหมายถึงว่า ท่านเหล่านั้นเป็นผู้มีพระคุณต่อเราก่อน ดังนั้นเรามีหน้าที่ในการตอบแทนจะได้รับหรือไม่ได้รับอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่เรามีหน้าที่ในการตอบแทนมีหน้าที่ในการระลึกนึกถึงมีหน้าที่ในการทำหน้าที่ของลูกของหลานให้สมบูรณ์ที่สุดเท่าที่ชีวิตยังมีอยู่ แล้วถ้าท่านมาบอกว่ากราบพระภูมิเจ้าที่กราบปู่ย่าตายายเป็นเรื่องที่ไร้สาระเป็นเรื่องกราบมาทางชีวิตแล้วเนี่ยไม่เห็นพวกเขาเหล่านั้นมาสอนมาบอกอะไรเลย หมายความว่าการทำของเรานั้นเป็นเรื่องที่ผิดแล้วเมื่อผิดแล้วพระศาสดาตรัสไว้อย่างไร ดังนั้นนี้เป็นความคิดเล็กๆน้อยๆจากพระผู้น้อยต่างแดนนะครับไม่ได้มาติมาชมไม่ได้มาว่ามาด่ามากล่าว เกี่ยวข้องกับผู้ใดทั้งสิ้นเพียงแต่ว่าอยากใช้ภาษาให้เป็นประโยชน์แก่ชนหมู่มากนะครับ ดังนั้นในคลิปนี้ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ